อาหารบางชนิดที่เรากินในชีวิตประจำวันนี้อาจจะเสี่ยงทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ รวมทั้งโรคร้ายอย่างมะเร็งด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงควรจะเพิ่มความใส่ใจในการเลือกกินอาหารแต่ละอย่าง และควรจะหลีกเลี่ยงอาหารบางชนิดที่อาจจะเป็นตัวการให้เกิดมะเร็งได้ดังต่อไปนี้ค่ะ อาหารที่ปรุงด้วยความร้อนสูง แม้การใช้ความร้อนปรุงอาหารจนสุกจะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ แต่อาหารประเภทเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อปลา รวมถึงเนื้อสัตว์ปีกต่างๆ ที่ผ่านกระบวนการปรุงสุกโดยใช้ความร้อนสูง ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้ โดยเฉพาะอาหารที่ปรุงด้วยความร้อนที่สูงกว่า 148 องศาเซลเซียสขึ้นไป หรือปรุงโดยใช้ความร้อนสูงเป็นเวลานาน เนื่องจากพอความร้อนทำปฏิกิริยากันกับกรดอะมิโน น้ำตาล และสารครีเอทีนในเนื้อสัตว์ จะทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง เฮเทโรไซคลิกเอมีน หรือเมื่อน้ำและน้ำมัน หรือไขมันจากเนื้อสัตว์ที่นำไปย่าง หยดลงไปในเตา จะก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนในเปลวไฟ ซึ่งสารนี้จะเกาะติดกับเนื้อสัตว์ที่ถูกย่าง หรืออาจเกิดขึ้นจากกระบวนการปรุงอาหารวิธีการอื่นๆได้เช่นกัน เช่นการรมควัน จากการศึกษาเราพบว่าการกินเนื้อสัตว์ที่นำไปปรุงสุกด้วยการย่าง การทอด รวมถึงการย่างแบบบาร์บีคิวนั้น เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งตับอ่อน และมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะแต่งานค้นคว้าดังกล่าวไม่ได้มีการระบุถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจนของการกินสารเฮเทโรไซคลิกเอมีนและสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนกับการเกิดมะเร็ง ซึ่งยังจำเป็นต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย เช่นวิธีการในการปรุงอาหาร เอนไซม์ในร่างกายของผู้บริโภคที่เผาผลาญสารก่อมะเร็งเหล่านี้ รวมถึงปัจจัยแวดล้อมที่ทำให้เกิดการสะสมของสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนอย่างมลพิษและควันบุหรี่เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้พืชผักบางชนิดที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนแอสพาราจีนอย่างมันฝรั่งที่นำไปปรุงสุกด้วยความร้อนสูง เช่นมันฝรั่งทอด จะทำให้เกิดสารอะคริลาไมด์ขึ้น ถ้าหากว่ารับประทานสารนี้เข้าไป ร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนสารให้กลายเป็นสารไกลซิดามายด์ซึ่งเป็นสาเหตุให้สารพันธุกรรมในร่างกายได้รับความเสียหาย จนเกิดการกลายพันธุ์ และโครงการพิษวิทยาแห่งชาติสหรัฐอเมริกาคาดว่าอะคริลาไมด์เป็นสารก่อมะเร็ง โดยอ้างอิงข้อมูลจากการศึกษาในสัตว์ทดลอง แต่การศึกษาในมนุษย์กลับยังไม่พบหลักฐานว่าสารอะคริลาไมด์เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งใดๆค่ะ อย่างไรก็ตามผู้บริโภคสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการปรุงอาหารเพื่อลดการก่อตัวของสารก่อมะเร็งดังกล่าวข้างต้นได้หลายวิธี เช่น ไม่ปรุงอาหารด้วยความร้อนสูงเป็นเวลานาน หลีกเลี่ยงการย่างเนื้อสัตว์บนเตาหรือบนกระทะร้อนๆ ถ้าหากนำไปย่างควรจะพลิกชิ้นเนื้อบ่อยๆ หรือทำให้เนื้อสัตว์สุกด้วยไมโครเวฟก่อน แล้วถึงจะนำไปย่าง ส่วนอาหารประเภทมันฝรั่งก็ควรจะรับประทานมันฝรั่งที่สดใหม่ โดยอาจนำมันฝรั่งไปลวกให้สุกก่อนจะนำไปทอดเป็นต้นค่ะ อาหารแปรรูป ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสัตว์ก็มีให้เลือกรับประทานหลายชนิด ทั้งกุนเชียง แหนม หมูยอ ไส้กรอก แฮม หรือโบนาล่า ซึ่งอาหารเหล่านี้ล้วนผ่านกระบวนการแปรรูป โดยใช้สารโซเดียมไนไตรท์หรือโพแทสเซียมไนไตรท์ที่เข้ายับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย และลดการเกิดกลิ่นหืนเพื่อที่จะยืดอายุของอาหาร ให้สามารถเก็บรักษาได้นานขึ้นนั่นเอง รวมถึงจะคงสภาพสีสัน และรสชาติของเนื้อสัตว์ให้ดูน่ากินอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่ว่าสารแปรรูปอาหารเหล่านี้เนี่ยอาจทำให้ผู้บริโภคเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งมีการศึกษาหลายชิ้นที่แสดงให้เราเห็นว่าการกินผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสัตว์ที่มีส่วนผสมของสารไนไตรท์ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ได้มากขึ้น นอกจากนี้ถ้าหากผู้บริโภคได้รับสารไนไตรท์มากเกินไปในทันทีจะส่งผลให้ฮีโมโกลบินในเลือดไม่สามารถจับตัวกับออกซิเจนได้ และทำให้ร่างกายขาดออกซิเจน มีอาการหายใจหอบ หัวใจเต้นแรง ตัวเขียว เล็บเขียว และอาจทำให้เสียชีวิตได้ในท้ายที่สุดค่ะ อาหารที่เติมแต่งวัตถุเจือปนอาหาร หรือมีสารปนเปื้อนจากขั้นตอนการผลิต เช่น การใช้ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโต การใช้ยาปฏิชีวนะในขั้นตอนการเลี้ยงสัตว์ การใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช การปนเปื้อนของสารที่อาจก่อมะเร็ง อย่างบิสฟีนอล A และสารทาเลตในบรรจุภัณฑ์อาหาร การปนเปื้อนของโลหะหนัก อย่างสารปรอทหรือแคดเมียมเป็นต้น ถึงแม้ว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์จะยังไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนนะคะว่าสารดังกล่าวเป็นสาเหตุให้เกิดมะเร็งโดยตรงได้อย่างไร แต่ผู้บริโภคก็ควรจะระมัดระวังในการกินอาหารเสมอค่ะ เราควรจะเลือกอาหารที่มาจากแหล่งที่ปลอดภัย และหลีกเลี่ยงอาหารที่อาจถูกเติมแต่งด้วยวัตถุเจือปน หรือมีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตราย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แม้การวิจัยบางส่วนจะแสดงให้เห็นว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่เหมาะสม อาจช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ แต่ถ้าหากดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดโรคมะเร็งได้ด้วยเช่นเดียวกัน เช่น มะเร็งช่องปาก มะเร็งกล่องเสียง มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งตับ มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ และมะเร็งทวารหนักเป็นต้นค่ะ เนื่องจากว่าร่างกายจะเผาผลาญเอทานอลที่อยู่ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กลายเป็นสารพิษที่มีชื่อว่าอะเซทัลดีไฮด์ซึ่งอาจจะเป็นสารก่อมะเร็งที่เข้าไปทำลายสารพันธุกรรมและโปรตีนในร่างกายได้ อีกทั้งการดื่มแอลกอฮอล์ก็ยังทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารที่ช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งได้น้อยลง เช่น วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D และแคโรทีนอยด์นอกจากนี้แอลกอฮอล์ก็ยังส่งผลทำให้ปริมาณฮอร์โมนเพศอย่างเอสโตรเจนในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งทำให้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมด้วย นอกจากนี้ขั้นตอนการหมักหรือการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็อาจจะมีการปนเปื้อนของสารที่อาจก่อมะเร็งได้ เช่น แร่ใยหิน สารไนโตรซามีน สารฟีนอล และสารไฮโดรคาร์บอนเป็นต้นค่ะ อาหารที่มีไขมันทรานส์ ไขมันทรานส์จะมีทั้งรูปแบบของกรดไขมันธรรมชาติที่เราพบได้ในเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากนมของสัตว์กินพืช เช่นวัว แพะ หรือแกะ และรูปแบบไขมันทรานส์สังเคราะห์ ซึ่งเป็นชนิดที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้ โดยไขมันทรานส์สังเคราะห์นั้นเป็นผลผลิตจากการเติมไฮโดรเจนเพื่อเปลี่ยนน้ำมันพืชให้เป็นของแข็ง เช่นเนยขาวหรือมาการีน พบมากในอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป ขั้นตอนการผลิตดังกล่าวทำเพื่อที่จะช่วยยืดอายุอาหารให้สามารถเก็บรักษาได้นานขึ้น รวมถึงช่วยให้อาหารเหล่านั้นมีรูปลักษณ์และรสชาติที่น่ากิน ซึ่งอาหารที่หลายคนคุ้นเคยก็มักจะมีส่วนประกอบของไขมันทรานส์ เช่น เค้ก คุกกี้ โดนัท มันฝรั่งทอด ไก่ทอด ครีมเทียม ขนมอบต่างๆ และอาหารที่ต้องผ่านการทอดเป็นต้นค่ะ มีการศึกษาด้วยนะคะว่าผู้หญิงที่มีระดับไขมันทรานส์ในเลือดสูง มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านม มากกว่าผู้หญิงที่มีระดับไขมันทรานส์ในเลือดต่ำถึง 2 เท่า แต่บางการศึกษาก็ระบุนะคะว่าไขมันทรานส์นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็ง เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่สามารถที่จะสรุปผลด้านนี้ได้อย่างชัดเจนค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ